อะไร
แต่มาที่ละ
มาเลาะอีกแล้ว
ได้แค่ข้างเดียวโอ้
มื้อนี้ มาเลาะอุบลราชธานี
เราเราบอกเนี่ย
มาเลาะอุบลครับ พาไปเบิ่งหยัง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
สี่กันนะยังก็กิน
กุ้งเต้นกุ้งเต้น เอ้าคือบ่เขียนกุ้งเต้นแล้วเอาอิหยังอีก
เพิ่นจื้อได้อยู่
ตกปลาคังบ่
เอาเขาก็เอาส่วน
ฮะ
หัวก็เอาส้มตำอีหยัง
ผัดเผ็ด
อะไร
ผัดเผ็ดหมูป่า เอาหยังอีก
ปลาปิ้งท่าเกลือเอาอยู่บ่คะ
ฮะ
ปลาเอาไหม
ไปยังครับ
ปลานี่ปลานิ่ม
เอาอยู่
ถามคน
เอาปลาละเอาปลานี่นั่นล่ะบ่เอาปลาใกล้ๆล่ะมันมีสองอย่างนั่นล่ะ
ปลาตัวหนึ่งเนาะ
ตำถั่วอยู่
บ่
แพ็คสี่แพ็คแก้วค่ะ
ได้สาม
เป๊ปซี่บ่ บ่เอาน้ำเปล่า
คุณเก๋
ได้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 จักอย่างเหรอ
ไอ้
เด็ด
สามอย่างปิ้งปลากุ้งเต้นผัดเผ็ด
เอาอีกอย่างหนึ่ง
เป็นต้มปลานิ่นปลาข้างใส่ไข่มดแดงบ่
ไอ้ เอาน้ำเอาน้ำเปล่าบ่ใส่น้ำแข็ง
เอาต้มปลาข้าง
อันนี้อันนี้ไม่ใส่น้ำแข็งด้วยนะผัก
ต้มปลาข้างใส่ผักกะแยงใส่ไข่มดแดงเนาะ
เนี่ย
ครับ
ครับ
ต้มแบบลาวๆน่ะนะ คือสิแซ่บ
แซ่บค่ะ บ่คือสิแซ่บล่ะแซ่บอีหลี
เออ มาแล้ว
เออถือว่าอืม
<laughs> อันนี้อิหยังนี่
อะไรเขาเรียกอะไร
ปลาคัง
ต้มยำปลาคัง ใส่ไข่มดแดง
เอาเลยครับ ว่างเลย โอ้ เต็มโตเลย กุ้งเด้ เต็ม
ยี่ร้อยยี่ พอเจ็ด ถูกนะ แล้วกินหวานกินแต่หลายเลยเนาะ
อืม
ก็น้ำลายยังบ่ถึงอีก
อยู่ไส
เออมันคิดผิดป่ะวะ
นี่อยู่นี่
มันคิดผิดบ่
โอ้โหคือ
บ่ได้เบิ่งบอกบ่ได้เบิ่งบิลบอก
บ่
บ่ได้เบิ่งบิลบ่
บ่ได้เบิ่งนำเว้ย
เจ้าของคิดว่ามันสิอยู่เจ้าหน้าสี่ร้อย
บ่สี่ร้อยบ่ถึงปัญหาว่าประมาณห้าร้อย
อืมสี่ร้อยห้าร้อยประมาณ
ก็บ่ได้เบิ่งบิลเบิ่งหยัง
ปลาข้างแต่ว่าเห็นอยู่แนมแนมเห็นอยู่ร้อยหกสิบ
ปลาคังบ่
อ่า
มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอิหยัง นี่ครับ มาเบิ่งรถครับ เป็นวีโก้ครับ วีโก้แชมป์ ขนาดแต่เอาเข้าไปในนี่ ยืนสูงสุดบ่เกินสามแสน
เครื่องเดียวกันบ่เนี่ย ครับเครื่องเดียวกันได้เนี่ย
ใช่ไหม หึ
รุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อย
แจ่มเพื่อนบ่บ่ครับบ่ตัวนี้ไกลครับตัวนี้สองพันเก้าคุณ
ไอ้ อันนี้ไหม อัน
สามแสนแล้ว
ไอ้นั่นมันคือเยิ้มๆ
อ่ารุ่นอ้ายหลายปีเนาะไอ้หลายปีครับ
ฮะ ค้นหากับแบบลูกแบบ
ฮะ
บ่อันน้ำมันมันหั้นคือเยิ้มๆบ่
เครื่องท้าย
เออนั่น
อืม
มันคือเยิ้มๆเยิ้มบ่ตัวนี้ได้ได้ไปเปลี่ยนบ่ครับ
บ่เคยเปลี่ยนเลย
บ่
บ่เคยเปลี่ยน
ประมาณเครื่องไข่ก็แต่เพราะว่า บ่ได้แล่นไม่ใช่อยู่ที่จอดไว้
อืม
อืมรถปีใดครับนี่
รถพ่อสอนเปลี่ยนกันเลยจำจำบ่ได้
เอาเอาเอาเล่ม
พ่อสอนอย่างเงี้ย
เอาเล่มมาเทียบเบิ่งกับอัน
เอาเรียนมาเบิ่งกันเถอะ
เลขอันนั้น
เอาเรียนเรียน
โอ้แซม รุ่นสุดท้ายก็สิรถกัน
น้องก็ถามว่าทำไมเป็นกาว
ตัวนี้ จอดไว้ไม่น้อย ไม่น้อยสิหมดหมดเข้าไปนี่
นี่นี่เดี๋ยวนะคุณนี่ค่ะ
แมงน้อยแมงน้อย
แม่หน่อยคือกี่สูตร
แม่งกี่สูตร
นี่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 
โอ้ คุณในประตูคุณก็มีอะค่ะ
เออเออมันหมดเข้าไป
แม่กี่สูตร
แมงน้อยแมงน้อยมันจอด
เอา
โหหลาย
รถเจ๊หน่อยก็เป็นรถ
แมงน้อย
สู้ รถเจ๊หน่อย
นี่มันก็บินบินมันมันจะบินตาม
มา
นี่แหละคือ นี่ นี่แหละแมงน้อย มันจอดมันจอดโดนหลาย
อืมบ่ได้ใช้บ่ครับ
บ่ได้ใส่มันแมงน้อยเลยเขาไปสิไปไข่ใส่มันบินบึ้งบึ้งนี่
เราแกะเบิ่งบ่ได้บ่ลุงตัวนี้
แมงน้อยแมงน้อย
อืมแกะบ่ออกบ่
มันมันแกะบ่ออกเลยเนาะ
บ่อยาก บ่ได้อยู่
กันเลยก็คือเขาคือปี
สิเบิ่งลายนี่นะ
น้ำมันเป็นซิใส่
นี่มันคือจั่งลายบ่
มันก็ไล่
ลายคือจั่งลายบ่ตรง
ไปฟังไปกัน
ครับ
ฟังไปนำ
อ๋อครับ
กับหมูฉีดยาขาวแรงใส่เอา
ครับ
นั่น
หอยอาก
ไม่เคยทำอะไรเลยค่ะเดิม
หอยอากเก่า
อ๋อไม่เคยชนหนักใช่ไหมครับ
เดิม ไม่เคยโดนอะไรเลยค่ะ
อืม
ไม่เคยมีประวัติการซ่อม รถเคยชนมาเราดูแค่ตรงนี้เราก็จะรู้เนี่ย ดูแถวนี้
ครับ
เนี่ยดูแถวนี้ จะดูพวกช่างเขาจะดูออกเลยนะ
อันนี้ก็ยังน็อตบ่ขยับเนาะ
ค่ะ
น็อตไม่เคยขยับเลย
ไม่เคยเป็นอะไรเลย
แล้วก็ฝั่งนี้ตัวนี้ก็ยังอยู่
นี่นี่นี่ นี่หัวนอตหัวนอต
เออ
อ่านี่นี่นี่
อันนี้ก็ยังอยู่
แล้วก็อยู่แผงหมอน้ำ
อืม
คือเดิมๆเลยไม่เคยมีอะไรเลย
อืมก็บ่มีหยัง
เอาไปให้บริษัทดูก็ยังว่าอุ้ยแม่รักษารถยังไง
อืม
ส่วนใหญ่จะใช้คันโน้น ไปเที่ยวทางไกลเอาคัน
แอร์เย็นบ่แม่แอร์เย็นเจี๊ยบบ่
ฮะ
แอร์แอร์เย็นเจี๊ยบบ่
เย็นสิ
อือ
ก็ลองเปิดแอร์ดูสิ
อืม
ปิดแล้วลองเปิดแอร์ดู
เอาให้ขับเบิ้งไปเรื่อยลองขับ
นะ
ลอง
เบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดเบิ่งอันนั้นก่อน
ขับดู
เบิ่งเล่มใส่กับไอ้เลขข้างรถเลขหยังให้เบิดให้ครบถ้วนก่อนครับ
กี่อีก
ลุงเอาเล่มมาเอาเบิ่งให้ผมหน่อย
แสนแสนกิโลก็บ่ได้เปลี่ยนนี่นะ
อ๋อ
ยางตัวนู้นก็ค่อยจะเสียนะดึงออกน่ะเพราะว่า
อืม
พอเพิ่นซื้อรถคันนี้เพิ่นอยากให้มันเท่เพิ่นก็เอาล้อออกเลย
อืม
ก็เลยว่าเอามาใส่คันนี้ใช้ให้มันเก่าแล้วก็ทิ้งไปถอดตรงนั้นออกก่อนนะตรงนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเลยยางสี่เส้นเก่า
<laughs> ครับ
ขี่รถตามหลังเขา
แม่งกี่สูตร
เออแม่งน้อยแม่งน้อย
แม่งกี่สูตรแม่งหน่อย
อ๋อ
แม่งน้อยแม่งน้อยมันเข้าไป
เพิ่นเอิ้น
มันต้องไปทำความสะอาดก่อนบ่ครับ
เออ
เออน้ำน้ำยาเทสอบเอาออก
เออ
อ๋อ
แม่งน้อยแม่งน้อย
ตรวจอันนั้นก่อนลุง
มันจอดดูหลาย
ไอ้
มันบ่ค่อยได้ขี่
เลขข้างเครื่องเลข
เออ
อันนี้ ตรวจตามอันนั้นเลย
มันบ่ได้ขี่แม่งน้อยบ่ไม่เฮ็ดทางเลย
อืม
อยาก
ตรวจเลขตรวจเครื่องตรวจหยังเนี่ย
ห้าแปด
ได้ว่า
หกศูนย์หกเจ็ด
อืม
ที่ดูงอแง
รถเก่าที่
ว่า
อืมรถ
ส่วนใหญ่แล้ว
รถรถสิบปีลากมาจดปีสิบห้ารถปีสิบสี่
ก็ แต่อยากได้คันโน้นว่า ได้ รถคันนี้แบบเราแพงแพง
ในนี้ในนี้สิมี
ไม่น้ำออก
สิมีบอกว่า
ผู้ชาย
เอ่อหน้าสิบแปดครับ
ทาง
หน้าสิบแปดแค่หน้าสิบแปดคลิก
หลายหลาย ข้าวที่หนึ่ง
เออนี่หน้าสิบแปดที่มีมีแค่นี้หน้าสิบแปดคือเวลามีผู้ใดมาซื้อต่อมันสิขึ้น แต่ว่าตัวนี้บ่มีมีมีแต่แจ้ง บ่มีหลังคาเปลี่ยนเป็นมีหลังคาแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์จากลีสซิ่งมาเป็นมาเป็นชื่อแม่เลา
มันลงไม่หลาย
คือรถบ่ได้โอนไปไส
บ้าน
กล้องนี่ไปไหนเนาะกล้องถอดออกเฉยๆนะ
มีกล้องเหรอครับ
ค่ะมีกล้องด้วย นี่สาย
อ๋อ
ถอดไปไว้ไหนเนาะพ่อใหญ่
ปกติต้องคือติดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ติดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราติดกล้องอะตำรวจไม่ค่อยจับ
มันติด ติดในกี่สูบ
อืม เราต้องไปล้างบ่ เอาน้ำยาล้างบ่
ใช่น้ำยาล้างก็ออกค่ะ
อืม อืมจอด
มันหอมยังไงไม่รู้ชอบฉีดน้ำหอมใส่รถนะคะ
เพราะเพราะว่าบรรยากาศมัน มันก็อยู่ป่าเนาะ
ค่ะ มันอยู่ตามป่า
จอดโดนจน
เราบ่ค่อยได้ใช้
ไม่ได้ใช้นะ
แม่เข้าศูนย์ตลอดเลยบ่ครับ
ค่ะ ก็ก็ไอพนักงาน
มีใบ มี
พนักงานในบ้านก็อยู่ข้างในนี่
มี มีสมุดเช็กจากศูนย์ไหมครับ เช็กไอ้จำนวนรอบมัน
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
เพราะว่าโดยปกติศูนย์เขาจะเขียนไว้ว่าเวลาเราเข้ารอบที่หมื่น
อืม
ที่สองหมื่น เขาก็จะเช็กไว้ให้
บางครั้งเราก็ไม่เข้า เพราะว่าเอ่อช่างประจำตัวเพื่อนจะทำดีกว่าศูนย์และถูกกว่าเยอะครึ่งต่อครึ่ง
อ๋อ เออ ๆ ๆ
เปิดมัน
เพิ่นกับจะให้ลูกน้องเพิ่นทำให้นะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเอามาครอบหมดนะนี่
อ๋อ
ใหม่หมดนะนี่
ครับ ๆ
แป๊บแป๊บรถนี่มันเอาหนัก
คือเราถ้าเราไม่ชอบเราก็ดึงออกก็ได้
ครับ
คุมไว้ให้มันใหม่
อ๋อ ๆ ๆ ครับ
เป็นแมงน้อยอ้าย
อืม
แมงน้อยเฉยๆไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืม
ล้างเช็ดก็ออก
อืม แมงน้อย
มันหอมเพราะว่าจะฉีดน้ำหอมใส่ประจำ
แม่งกี่สูบ
อืมแม่งเออพิสูจน์
เออแม่ง
จะได้จะบ่หูอยู่ในโหลด
มันจอดโอ้
เบาะเดิมมันอยู่ข้างล่างบ่แม่
ใช่ค่ะ นี่ดึงตรงนี้ออกก็ออกเลย
อ๋อ ได้ครับ
มันจะมีตัวมัดข้างหลัง
โหมันไป
อืมอืมบ่หยัง
อ่ะดึง ดึงออกเบิ่งดู
ฮะ
นี่ดึงแควกแควกเลยค่ะ
ดึงออกเบิ่งสิเบิ่งเบาะ เออ ดึง ดึงสิเบิ่งเบาะในมัน
เออ ดึงแควกแควกเลย คือแม่อยากให้มันใหม่ แม่ก็เลย
โอ้
ครอบไว้
ตัวนี้นำ
มีสิบอยู่บ่
ไม่มีค่ะดึงขึ้นนะ
อ๋อเพิ่นไปเบิ่งบอสเดิมๆมันน่ะ
โอ้เดิมมันก็เดิมอยู่นั่นแหละ
อืม
วันแจกันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เสีย
คุมไว้เฉยๆเพราะมันเป็นสักหลาดมั้ง
เออนั่นล่ะเพิ่นคุม
ครับ
ค่ะ
ไว้เฉย
คุมไว้กลัวมันเก่า
หมุนตัวนี้บ่
โอ้บอสเดิมๆ
โอ้
เครื่องมือก็อยู่ใต้นี้นะคะเปิดดูนี่
ยังบ่ทันเป็นหยังบ่ซ้ำเลย
อืม แสดงว่าบ่ค่อยได้ใช้ อือ
โอ้เครื่องมือ
อืม
อันนี้เป็นยางยืดเฉย
รู้ว่าในสภาพ สภาพ
สภาพข้างหน้าก็ว่าบ่มีหยังเลยแหล้ว
บ่มีครับ บ่มีนะ ตรงบ่ครับ เลข
เด็ก
อ่า มันสิมีเลขอันนั้น เลขเครื่อง เลขตัวถังรถ เลขเครื่องหมู่นี้
มันก็มันก็ต้องตรงอยู่แล้วบ่ตรงมันสิบ่จดได้
บ่ เว้าถึงว่านะ เราก็ตรวจสอบไว้ก่อนล่วงหน้านะ
ต่อภาษีได้
เออ
แต่ว่าเครื่องมันนี่มันบ่มีหม้องตินะ
บ่ บ่ดังบ่หยังเลย
อืมอืม ก็บ่ได้ยังเบิ่งเบิ่งแต่เบิ่งแต่เขามาหัวน็อตอิหยังหยังไว้ยังบ่ทันได้หยังพออันนั้น
ของลุงมันสนิมจั่งซี้บ่
ตัวใด
พวกหมู่นี้สนิมนี่นะ
ท่อท่อกับสนิมแนวนี้ล่ะ
บ่
พอสนิมแท้ละ
บ่
เพราะว่ารถอายุหลาย
แต่ว่าตัวนี้บ่เยิ้มบ่หยังเนาะ
ตัวนี้เขายังบ่ทันมีเครื่องเลย
แสดงว่าไมล์แปดหมื่นนี่สมกับเครื่องบ่
ลงกับเครื่อง
แสดงว่าไมล์บ่ได้แปดหมื่นเลยแม่นบ่
ถ้ากันรถบ่ได้แล่น นี่คือเบิ่งแต่ตัวนี้เอา
โอ้ การันตีบ่ได้
นั่นสิ
นี่ตัวเขามาร์กไว้นะ
อ๋อยังยังเนาะ
มันยังเบิดอ๋อ
ตัวนี้คือตัวที่เขามาร์กไว้มันยังเบิดน็อตบ่ขยับเลยลุง
ถ้าอุบลไม่ถึงสามร้อยเอายานะเนี่ย
อืม
เอออันนี้สองสามเดือนนี่เออไปอยู่เดือน
ภาษีเหรอ พันเท่าไหร่พันกว่าบาท
เดือนไม่มาอยู่นี่
ไม่แพงค่ะ
อ๋อครับตัวนี้เปลี่ยนลูกใหม่มาบ่ครับ
เออไม่ประมาณสองบ่ถึงสองเดือน
อืม
อันนี้ก็จ่ายให้แล้วปีนี้เรียบร้อยหมดแล้วประกันปี
ครับภาษีปีหกแปดเหรอครับแม่
ค่ะ
อันนี้ยังอยู่
หกแปดค่อยไปจ่าย
เมษาปีหนึ่งพอดีเนาะ
อันนี้อันนี้ยัง
ปีหนึ่ง
หก
อยู่
พอดี
แปดค่อยไปจ่าย
หกแปดคิ้วมีให้
ต่อให้เรียบร้อย
รอเรียบร้อย
ต่อแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ถูก
ของลุงเปิดออกมันบ่ใหญ่ส่ำนี้
บ่โอเคบ่สภาพ
พอดีผู้ใหญ่เมื่อวานขาย
มัน
สภาพ
ของต่อกับค่าโค้ง
เครื่องเครื่องอิหยังก็ โอเคแล้วแต่ว่า
ลอง
ตัว
อืม
รถ
เวลา
สิบปีเนาะถ้าเราจั่งสิเบิ่งแนวใด
เออ ภาษีรถเดี๋ยวเขาเปิดเครื่องเสียงดูก่อนดังบ่
อิหยัง
อ๋อถ้าเรารถสิบปีนะจักสิเบิ่งจั่งใดมันก็สภาพก็เบิ่ง
เปิดจั่งใดล่ะลุง
นะ
เปิดจั่งใดล่ะนี่
อ่า
จึงให้บทบัญญัติ
แบบแบบสิ
ต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด
ตัวนี้ตัวใด
นายธีรยุทธ์กล่าวว่าส่วนตัวได้เร่งทำคำร้องขึ้นเพื่อหวังเป็น
เบิ่งว่าเขาสีสีใหม่ยังไง
สีหมองพันนี้มวยสีใหม่แล้ว
กระบวนการป้องกันความเสียหายต่อประเทศ โดยเฉพาะงบประมาณที่
หมองเลยนี่
อ๋อ
ต้องสูญเสียไปเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นเรื่องจำเป็น
บ่ไอ้เขาได้สีพ่นสีใหม่
อิหยังเกาะ
เมื่อมีข้อบกพร่องหรือได้บัญญัติไว้อาจเข้า
เขาได้พ่นสีใหม่ คิดว่าได้
เขาเบิ่งบ่ได้แล้วมันมีเครื่องมือมันมันทีมมีเครื่องมือ
ข่ายขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญการป้องกันเสียก่อนจะช่วยเซฟบ้านเมืองไว้ได้
บ่
หากขยับไปอีกนิดเพื่อรับคำวินิจฉัยจะเป็นเรื่องดี
ตามตาม
การลองแกะออกเบิ่งล่ะ
ผู้ใด
บ่อยากแกะครับ
เบิ่งข้างนี้นำติครับผมลืมข้างนี้มันแกะมันแกะบ่ได้มันต้องเอาไปลองตัวนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียบอันนั้นบ่
เบิ่งที่กันว่า
ค่ะ
ได้แต่แนมในตานี่
เออชอบไม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรก็บอกต่อว่าเห็นรถสวยไปช่วยบอกต่อแค่นั้นล่ะ
ให้น้องไปตัดสินใจเอา
ค่ะ เราไปซื้อมือสองคนอื่นก็ไปดูเขาวิ่งเขาใช้ชีวิตมาราธอนขนาดไหนของเราเนี่ยมีแต่จอด
รถเต้นบ่บ่บ่จักประวัติของรถเต้น
นะ
รถเต้นบ่ต้องไปถามเด้ตาดีได้ตา ลายเสีย
อืมตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างว่า บางทีไอ้เจ้าหน้าที่ขนส่งตำรวจมันยังว่าไปซื้อมาได้ยังไง มันให้เอาพอ อยากได้ไฟตัดหมอกก็ไปทำเอา เขาก็ทำไว้ให้เราทำไฟตัดหมอก ไม่ได้ใช้หรอกค่ะบ้านเราไม่
บ่ได้ใช้
บ่ได้ใช้
ได้ภาคเหนือ ไม่มีหมอกพอกันนั้น
เว้ยในพ่อ สายตาบ่ดี สายตาบ่ดีเลยเลยเลย เลยต้องใส่ไฟตา เห็นใจถ้าเจ้าของตาบ่ดี เขา เขากระไดนะหรือเราเปิดไฟตา
ตัว E ตัว E นี่หมายถึง
เปิดจะได้แจ้ง
รุ่นใดลุง
ลองขอบ
รองท็อป ตัว E คือตัวรองท็อป
มี มีรันเนอร์ตัวนี้บ่มีตัว G ตัว G เป็นเกียร์ออโต้
อ๋อ
มันได้ถือรถท่านอยู่
สิได้พวกเอาของ
ทุกปี
เบิ่งซอยกันนี่เด้อ เบิ่งบ่เป็นได
อายุ
มีอันเดียวที่ได้เปลี่ยนก็คือ
ใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าคันนี้มันบ่ได้ใช้
เสียง
อืม
แต่ขั้นนั้น
อายุใกล้เคียงกันอยู่อายุมัน
เพราะว่าเครื่องเสียงที่มากับมันน่ะไม่
ฮะ
ใกล้เคียงกัน
ค่อยจะ
เออแต่ว่าคันนี้มันบ่ได้ใช้
เพราะเท่าไหร่ก็เลยไปเปลี่ยนเครื่องเสียงให้มัน อัปเกรดมันขึ้นแค่นั้น
แต่ว่ามันเป็นรุ่นอ้ายอยู่ อันนี้มันเป็นรุ่นแชมป์รุ่นแชมป์มันเป็นรุ่นอ้าย
ทะเบียนเป็นสีเขียวบ่ครับ
แต่มันเป็นรุ่น
ค่ะใช่ ทีนี้ไป
มุดคือสีดำ
ไปบอกเจ้าหน้าที่ขนส่งขอเปลี่ยนทะเบียนอันใหม่ได้ไหมคะพี่เป็นไงมันไม่ได้หรอกค่ะพี่ว่างั้น นอกจากทำเรื่องเปลี่ยนเล่มเขาจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้
เล่ม เล่มเป็นสีฟ้าทะเบียนเป็นสี
รักเขาเหรอ
ปกติมันต้องเป็นสีฟ้าเนาะ
เราเราไม่รู้กับเขาหรอก ขนส่งนั่น
เขาอยู่บ่ แม่น
เราไม่รู้กับเขาหรอก
แต่เขาเขาอยาก ย้ายไปพุ่นกับจังเปลี่ยน ป้ายใหม่ก็ได้ยังย้ายไป
เปลี่ยนมันก็จะได้ตัวใหม่เล่มก็จะเป็นเล่ม
ป้ายที่
บ่ผมผมบ่มั่นใจว่า
เก่า
เป็นหยังสีมันสีทะเบียนกับสีเล่มคือบ่ตรงกันนะถ้าเป็นรถตู้ถ้ามีโครงหลังคา มันถ้าจดเล่มสีฟ้าทะเบียนมันก็ต้องเป็นสีฟ้า
เออเราไม่รู้เลยเรื่องนี้ไม่เคยรู้เรื่องเลย
ก็เดี๋ยว เขาเพิ่งโอนเนี่ยเพิ่งเพิ่งเบิดงวดเขาโอนเพิ่งได้
หรือว่าของเฮาก็สีฟ้าวะ
สีบ่
สีเขียว
เหลี่ยมได้เนี่ย
สีเขียวเป็นของเออถือกันละ
ไม่เคยรู้เรื่องเรื่องเรื่อง
เห็นเห็นเห็นรถเห็นรถ เห็นรถเถ้าแก่บ่รถเถ้าแก่เป็นสีฟ้าเด้อ
ทะเบียน
คันใด คันสี่ประตูนั่นบ่
ทะเบียน เออ
ทะเบียนรถ อันนี้จะไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้
ไอ้รถ รถไอ้อีซูเพิ่นนั่น
เออแม่น
ไอ้ป้ายทะเบียนเป็นสีฟ้า
เออแม่น
อืม
มันต้องเป็นสีฟ้า
แต่ว่าเลขมันเป็นประเภท
อืม
มันคือมันมันสิผิดประเภทจริงๆนะ
อืม
มันสิต่อผิดประเภท
อันนี้มันจอดไว้โดนโดนมันหยดบ่ครับ ตรง
ไม่ค่ะ
ไอ้ตรงที่มันเห็นมันๆเยิ้มๆตรงนั้นนะ
บ่เคยเห็นเบิ่งทีละ
ไม่เคยดูไม่เคย
นั่นนั่นนั่นนะครับ ตรงนั้นนะ
อืม
มันหัวบ่ตะแปะ
เยิ่มเยิ่มก็คือหัว
บ่
ไม่น่าทางจอดไว้ไม่เห็น
น้ำมันหยังล่ะ
น้ำมันเฟืองท้ายครับ
มีมัน
โอ้บ่บ่เคยบ่ได้เบิ่งเลยเทื่อ
จอดอยู่โน่นยังไม่เห็นเปื้อนสักทีเนาะ
บ่เคยเปื้อนจักเทื่อเนี่ย
บ่
อืม
เบิ่งเพียง
แต่ว่าคือเป็นเยิ้มๆสินะ
ในโรงรถนี่ไม่เคยเป็นอะไรเลย
เบิ่งที่จอดเบิ่งที่จอดเพียงบ่เคย
อืม
บ่เคยได้เบิ่งจักเทื่อ เบิ่งหม้องจอดก็รู้ดอก เบิ่งหม้องจอดมันจอดมันประจำ
ไปดูที่จอดมันที่หลัง ไม่เห็นมีรอยเลย
ไปเบิ่งหม้องจอดก็รู้ว่ามันแห้งบ่ซั่น
อ๋อครับครับแนมแต่แนมแต่ไกลก็เห็นแล้วครับ
อือ ถ้ามันหยดมันหยด
อาจจะเพิ่นล้างรถหรือเปล่าไม่ใช่
มันหยดมันมันเห็นแล้วหม้องจอดมันจอดมันประจำ มันสร้างหมู่บ้านนี่ล่ะ มันไปกับฝรั่งนี่แหละ ไปจอดไว้คือ
ส่วนใหญ่แม่เป็นคนใช้เปล่าครับ
ค่ะแม่ใช้คนเดียว
อ๋อ
ไปไกลสุดขอนแก่นลูกสาวรับปริญญา
อ๋อ
ไปครั้งเดียวปีหกหนึ่ง ตอนนี้ลูกสาวก็เป็นครูอยู่ ปทุมราช จะย้ายเข้าพิบูลแล้ว ย้ายเข้าพิบูล
สอนมัธยมเหรอครับ
สอนโรงเรียนอนุบาลที่ผ่านมา
อ๋อ ไปไปไป
อืม รถไฟตอนนี้
แก้ม เออสีมัน คล้ายๆกัน สีมันเหมือนกัน
มันรุดเบิดละครับไปเล่นน้ำเด็กน้อยเหยียบมือนี่รุดออกหมด
รุ่นเดียวกันไหมนี่
ไม่ครับรุ่นนี้เฒ่าแห้ง
รุ่นอ้ายอยู่ รุ่นอ้าย
อยู่ดีอายแน่
โอ้ยถ้าเอาคันนี้ไปใช้ยังไม่จับเลยคันโน้นน่ะ มันทั้งเทมันทั้งวิ่งเงียบ
มีแก้มมีแก้ม
มันเดินข้างหน้าเราเราขี่ตามหลัง
ไปกินบ่ทันมีแก้ม
ไม่ยอมหลีกเราเลยไม่ได้ยินว่างั้นเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเรา
มีแก้ม
รุ่นนี้เป็นรุ่นมหนึ่ง
อุ้ย คุณไม่ใช่ขโมยเลย
รุ่น รุ่นหลังของ ตัวอีรุ่นหลังของ ของ สี่หนึ่ง
รุ่น โอ้สุดกว่าอันนี้อยู่
ของเราของปานิงปีศูนย์เจ็ด ตัวนี้ปีสิบสี่
ไม่ลองขับนะคะ
ลองลองอยู่ครับ
สิลองแอร์อยู่
<laughs> เดี๋ยวกำลังอันนี้อยู่เดี๋ยวไปลอง
ลองแอร์ เอาไปเพิ่งอ้อมห้องนี่ก็มา